จะมาเอง
สิ่งแรกที่เราเห็นนั่นก็คือหน่วยงานที่เข้ามาเยี่ยมเยียนมาสร้างให้ขวัญและกำลังใจกับพวกเราทำให้พวกเรานั้นมีมีความเข้มแข็งมีกำลังใจถึงแม้ว่าเราจะมาเจอโรงเรียนของเราที่วอดไปในชั่วข้ามคืนนะคะแต่ว่าคุณครูสู้ต่อไปนะไม่ต้องห่วงนะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวทุกหน่วยงานเขาจะลงมาช่วยตรงนี้เป็นแรงผลักดันทำให้เรานั้นมีกำลังใจแล้วก็ฮึดขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่งและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของผู้ปกครองทุกคนมาแล้วก็เห็นคุณครู
นี่คือเสียงความรู้สึกที่สะท้อนออกมาจากหัวใจของคุณครูในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ต้องสูญเสียโรงเรียนอันเป็นที่รักไปด้วยน้ำมือของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง แต่ในขณะเดียวกันทุกภาคส่วนต่างหลั่งไหลเข้ามาให้ความช่วยเหลือมอบทานรักทานน้ำใจเพื่อสร้างขวัญกำลังใจของครูและนักเรียนในพื้นที่ให้มีพลังที่จะต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคอันโหดร้ายเหล่านี้ไปให้ได้
ก็จะฝากขอบคุณที่ว่า เจ้าหน้าที่ที่มาปฏิบัติในพื้นที่และก็เบื้องบนขอขอบคุณที่ว่า มาช่วยเหลือถึง ถึงตั้งแต่ถึงปัจจุบันก็ขอบคุณมากๆครับ
จากกิจกรรมพัฒนาสัมพันธ์เล็กๆด้วยการจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่มาให้บริการตรวจสุขภาพบวกกับการละเล่นที่สร้างความบันเทิงและความสนุกสนานเป็นสิ่งสะท้อนหนึ่งที่ช่วยเยียวยาจิตใจของครูนักเรียนและประชาชนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี
นะครับทาง หน่วยทหารเราซึ่งมาหลากหลายหน่วยงานนะครับก็ได้มา จัดกิจกรรมร่วมกับเด็กของโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่นะครับมีการจัดกิจกรรมเล่น เกมหรือว่า ให้เด็กได้มีการแสดงออกเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดที่เกิดขึ้นอยากได้มีกำลังใจในการอยู่ในพื้นที่นะครับถึงแม้ว่าจะมีผลกระทบเกิดขึ้นแต่จากนี้นั้นทหารก็ไม่ได้ ถอยหนีไปไหนนะครับเราอยู่ช่วยเหลืออย่างเต็มที่ทุกฝ่ายทุกหน่วยงานนะครับที่อยู่ในพื้นที่ในขณะนี้นะครับและก็จะอยู่อย่างนี้ตลอดไป และพี่น้องทหารทุกคนนะครับพร้อมที่จะยืนอยู่เคียงข้างประชาชนทุกท่านทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นผลกระทบด้านใดก็แล้วแต่ในพื้นที่ใดก็แล้วแต่นะครับเพื่อเป็นการคืนความสุขให้กับประชาชนอย่างแท้จริงครับ
แม้จะมีคำถามที่ว่าจะต้องสูญเสียอีกสักกี่ครั้งเหตุการณ์ความรุนแรงจึงจะสงบ แต่ถึงอย่างไรทุกคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็พร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปให้ได้เพียงเพราะหวังว่าภาพของความสงบสุขความสันติสุขเฉกเช่นในอดีตกาลจะกลับมาสู่พื้นที่อีกครั้งหนึ่ง ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ารายงาน